สวัสดีครับ เปิดประชุมนะครับ พื้นฐานนะครับวันที่ 1 พฤศจิกายนนะครับ 2555 นะครับ หุ้นเด่นจานร้อนนะครับ ตัว BTS ก็ราคาปรับขึ้นจากข่าวการขายเงินลงทุนในบริษัทย่อย ซึ่งจะมีการบันทึกกำไรหลังหักค่าใช้จ่ายที่ 680 ล้านบาทนะครับ เพิ่มเติมจากกำไรจากการขายที่ดินที่ภูเก็ต 260 ล้านนะครับ แล้วก็ กำไรจากการขาย VGI อีก 1,500 นะครับ ปีนี้มีรายการ กำไรพิเศษเนี่ย 2,400 นะครับ ทำให้ความหวัง dividend จะสูงขึ้นนะครับ ราคาพื้นฐาน 6.2 เทคนิคมอง volume หนุนหนาแน่นนะครับ เครื่องมือระยะสั้นส่งสัญญาณซื้อลุ้นทดสอบ high เดิมนะครับ เทคนิคเก็งกำไรต้าน 6 บาท 5 สตางค์ รับ5บาท70 ถอย5บาท55 สามารถราคาดีตัวดีนะครับ มองธุรกิจซิมดีขึ้นเพราะจำหน่ายสมาร์ทโฟนดีขึ้น margin ดีขึ้น ส่วนแซมเทลวางระบบ งานวางระบบเนี่ย ก็ยังเพิ่มขึ้น แต่ส่วน 3G TOT ล่าช้านะครับ ส่วน Non-List ของสามารถกำไรค่อนข้างดี โดยเฉพาะ Call Center ที่มี Margin สูงหลังจาก outsource ออกไป ราคาพื้นฐานมองไว้ที่ 12.80 บาทนะครับ ก็จะเพิ่มขึ้นเป็น 14 บาท 10 ตังค์ในปีหน้านะครับ ราคาพื้นฐานเทคนิคมองสัญญาณดีทั้ง Twister Bottom ตามด้วยแท่งเทียนแบบ Bullish สัญญาณซื้อตามเครื่องมือและสั้นบอกว่า น่าจะได้เวลากลับตัวนะครับ เทคนิคเก็งกำไรต้าน 11.80 ถึง 12 รับ 10.90 ถอย 10.60 นะครับ ตัวไทยคมเป็นหุ้นตัวหนึ่งที่กำไรดีราคาพื้นฐาน 24 บาท 50 สตางค์ เทคนิคมองเดินหน้าต่อ พร้อมเครื่องมือปรับตัวขึ้นพร้อมโอกาสทำ new high โดยมีแนวต้านที่ trend line ที่ 23 23 บาท 20 ตัว DCC นะครับก็ผลประกอบการยังไม่กลับมาตามที่คาดนะครับ คิดว่าคงเป็นเรื่องเก่าเรื่องปัญหาค่าขนส่งอะไรต่างๆนะครับทำให้เขาส่งสินค้าไปขายที่ site ที่ outlet นอกกรุงเทพไม่ได้เยอะเท่าไหร่นะครับเพราะฉะนั้นรายได้เนี่ย ดูแล้วจะต่ำกว่าคาดแล้วก็เป็นเหตุผลสำคัญทำให้ผลประกอบการเนี่ยต่ำกว่าคาดไป 12% นะครับเรายังคิดว่าใน Q4 เนี่ยน่าจะดึงกำไรกลับมาหลังจากปัญหาค่าขนส่งเนี่ย เรื่องการขนส่งนี่มีการ ปรับปรุงตัวหรือว่ามีการแก้ปัญหาไปได้เรื่อยๆนะครับ ปีหน้า จะทำให้กำไรปีนี้ทรงตัวปีหน้าน่าจะทุกอย่างน่าจะเข้ารูปเข้ารอยกำไรจะกลับมาเติบโตได้นะครับ หุ้นตัวนี้ในเชิง PE สูงนะครับ Dividend Yield เท่านั้นนะครับทำให้เรายังแนะนำทยอยซื้อราคาพื้นฐานอยู่ที่ 50 บาท SSI นะครับตกลง ลงนามข้อตกลงหุ้นส่วนธุรกิจนะครับกับ JFE กับ Marubeni Itochu นะครับซึ่ง 2 ตัวนี้ 2 บริษัทนี้จะมาซื้อหุ้นเพิ่มทุนใหม่ของ SSI ราว 25 ล้านเหรียญสหรัฐหรือตกเป็นเงินประมาณสัก ประมาณ 25 ล้านเหรียญนะครับ คือ ขายในซื้อในราคา 68 สตางค์นะครับซึ่งจำนวนเงินนั้นก็ไม่ได้เยอะเท่าไหร่นะครับก็ดูแล้วก็ไม่ได้ช่วยเรื่องปัญหาหนี้ของบริษัทเท่าไหร่อีกทั้งบริษัทเนี่ยได้มีการขายบริษัทร่วมนะครับคือ TCR นะครับซึ่งก็ขายออกไปด้วยนะครับเพราะทำให้เรามองว่าการที่กำไรไม่ดีหนี้สินรุมเร้าเนี่ยการเพิ่มทุนกับการขายเงินลงทุนก็จะเพิ่มเงินสดระยะสั้นนะครับ มองเป็นปัจจัยลบนะครับคิดว่าบริษัทนั้นน่าจะมีปัญหาสภาพคล่องเพิ่มเติมแนะนำหลีกเลี่ยงการลงทุนไปก่อนนะครับสำหรับตัว SSI
ค่ะก็มี preview นะคะ TVO นะคะ ตัวนี้เนี่ยก็ต้องเป็นบอกว่าเป็นอีกตัวหนึ่งในงบ quarter 3เนี่ยที่จะทำกำไรดีขึ้นนะคะ แล้วก็ทำสถิติสูงสุดของปีนะคะ โดยในแง่ของตัว ปริมาณการต้องบอกว่าปีนี้เนี่ยราคาเฉลี่ยเนี่ยทั้งกากถั่วเหลืองเนี่ยก็ดีขึ้นนะคะเทียบ year on year เนี่ยเพิ่มขึ้นถึง 40% QQ เนี่ยเพิ่มขึ้น 15% นะคะ แต่ในเรื่องของปริมาณการขายเนี่ยลดลงทั้ง year on year และ Q on Q นะคะคือ 6%ส่วนกลุ่มน้ำมันเนี่ยปริมาณการขายเนี่ยเพิ่มขึ้นทั้ง year on year และ Q on Q นะคะจากการเพิ่มขึ้นของการขายโดยเฉพาะในกลุ่ม ทูน่านะคะในต้องบอกว่าการตลาดเนี่ยเติบโตค่อนข้างเยอะนะคะในตะวันออกกลางนะคะ ส่วนราคาขายเนี่ยก็ลดลง year on year และ Q on Q นะคะ ประมาณการยอดขาย 7,030 ล้านเพิ่มขึ้น 11% และ 1%นะคะ ราคาขายที่สูงภายใต้ ต้นทุนเก่าที่มีอยู่นะคะ ก็ทำให้ บริษัทเนี่ยยังมีmargin ที่อยู่ในระดับที่ค่อนข้างดีนะคะ ในส่วนของรายการค่าใช้จ่ายก็ยัง มีสัดส่วนที่ลดลงนะคะ เทียบกับยอดขายนะคะ แล้วก็ดอกเบี้ยจ่ายก็ลดลงนะคะ จากหนี้ที่ลดลงรวมถึงอัตราภาษีจ่ายนะคะ คาดว่าจะอยู่ที่ 15%คือ ได้รับสิทธิประโยชน์ด้าน ภาษีนะคะ ในเรื่องของโรงงาน ที่มี BOI นะคะ มีกำไรอัตราแลกเปลี่ยนใน quarter นี้นะคะ20ล้านบาทนะคะประมาณการกำไรสุทธิก็คือ622ล้านบาทนะคะถามว่าตัวจะเห็นว่าในผู้บริหารเนี่ยมองว่ากรอบราคาถั่วในช่วงที่เหลือของปีเนี่ยน่าจะทรงๆอยู่แถวสัก 15-16 เหรียญนะคะต่อ bushel นะคะ ทำในสิ่งหนึ่งที่บอกในช่วงที่ผ่านมาก็คือว่าราคาเนี่ยที่ปรับลดลงมาค่อนข้างมากเนี่ยเนื่องจากว่า ตลาดคาดว่าแนวโน้มของยิวที่ดีขึ้นพื้นที่เพาะปลูกมากขึ้นแล้วก็การเก็บเกี่ยวที่เพิ่มขึ้นนะคะแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยต้องบอกว่าปริมาณความต้องการเนี่ยในเรื่องของการใช้ตัวถั่วเหลืองและกากถั่วเหลืองเนี่ยยังมีการเติบโตที่ดีนะคะโดยเฉพาะ การเพิ่มขึ้นของการบริโภคในเอเชียนะคะที่มีเศรษฐกิจที่ดีนะคะ คือปัญหาเรื่องความต้องการใช้เนี่ยคิดว่าคงไม่น่าจะมีปัญหามากนะคะแต่ขณะที่ในเรื่องของผลผลิตเองเนี่ยต้องบอกว่าก็ไม่ว่าในประเด็นนี้ที่มีคนพูดถึงก็คือในเรื่องของการปลูกถั่วเพิ่มขึ้นนะคะในแถบอเมริกาใต้เนี่ยซึ่งปัจจุบันเนี่ยต้องบอกว่าเริ่มปลูกไปแล้วกว่า 28% นะคะซึ่งเป็นการปลูกที่เร็วกว่าปกตินะคะแต่ว่าทำให้ผู้ซื้อเนี่ยก็จะเน้นซื้อให้เพียงพอกับการใช้เท่านั้นนะคะก็ต้องปัจจุบันต้องบอกว่าสัญญาในเดือนธันวาถึงมกราเนี่ยยังไม่มีการซื้อถึง 60-80% ของปริมาณความต้องการใช้นะคะปัจจัยตรงนี้บอกว่า ในช่วงที่เหลือของปีเนี่ยคือต้องบอกว่าปัจจุบันเนี่ยภาวะฝนตกที่เกิดขึ้นในอเมริกาใต้เองเนี่ยก็จะทำให้คาดว่าการเก็บเกี่ยวผลผลิตเนี่ยอาจจะไม่ทันในช่วงเดือนธันวานะคะซึ่งเป็นปัจจัย สภาพอากาศที่ทางต้องติดตามนะคะต้องบอกว่า2สิ่งที่ต้องติดตามในสำหรับ TVO เนี่ยก็คือในเรื่องของสภาพอากาศในอเมริกาใต้แล้วก็การเพาะปลูกนะคะซึ่ง จะเป็นตัวผลักดันให้ราคาถั่วปรับขึ้นได้อีกครั้งนะคะซึ่งหากไม่เป็นดังที่ตลาดคาดการไว้นะคะ ในส่วนของผลผลิตนะคะทางอเมริกาใต้เองเนี่ยต้องบอกว่าถ้าไม่เพียงพอเนี่ยก็จะทำให้มีการต้องกลับมาซื้อที่อเมริกาแทนนะคะก็เป็นปัจจัยที่จะทำให้ในเรื่องของราคาเนี่ยจะปรับขึ้นได้นะคะสำหรับแนวโน้มปี 2556 เองเนี่ยต้องบอกว่าก็ปัจจุบันเนี่ยก็ยังอาจจะยังไม่สามารถระบุได้ชัดเจนถึงสภาพการว่าเป็นอย่างไรได้นะคะทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยคงต้องรออย่างที่เรากล่าวให้พูดให้ฟังเมื่อสักครู่นะคะก็คือในเรื่องของอากาศแล้วก็ในเรื่องของ ผลผลิตของถั่วในอเมริกาใต้นะคะว่าจะกระทบกับ ตลาดรวมอย่างไรนะคะแต่มองสิ่งหนึ่งก็คือทางบริษัทเนี่ยก็จะเน้นในเรื่องของการจัดการบริหาร ทั้งในด้านการจัดซื้อวัตถุดิบแล้วก็การขายผลิตภัณฑ์ให้ได้ดีนะคะตามสภาพอากาศแล้วก็ตามความต้องการได้นะคะสำหรับในประเทศเองเนี่ยคาดว่ายังขยายตัวได้นะคะจากปริมาณการเลี้ยงสัตว์ที่เพิ่มขึ้นนะคะ รวมถึงในปี 56 เองเนี่ยคาดว่าจะมีการเริ่มส่งออกน้ำมันมากขึ้นนะคะสำหรับปี 56 เนี่ย เราไม่ได้มองว่ากำไรจะเติบโตเทียบกับปี 2555 นะคะประเด็นก็คือในเรื่องของใน คาดว่าในเรื่องของแนวโน้มราคาถั่วเนี่ยก็จะเป็นปัจจัยอย่างหนึ่งที่จะส่งผลต่อ margin โดยรวมนะคะ ในปี 56 นะคะ ทางฝ่ายประมาณการในเรื่องของปริมาณการขายเนี่ยคงเพิ่มขึ้นสักแค่ 1% ส่วนราคาขายนะเทียบกับปีนี้เพิ่มขึ้นสัก 3% นะคะ แนวโน้ม margin เนี่ยมองว่าน่าจะอ่อนลงอย่างที่เมื่อสักครู่พูดถึงนะคะกำไรสุทธิเนี่ยคือคาดว่าจะลดลงสัก 10% อยู่ที่ 1,728 ล้านบาทนะคะ ต้องบอกว่า ตัวแนวโน้มผลผลิตที่ตึงตัวแล้วก็ราคาถั่วเหลืองที่ทรงตัวระดับสูงเนี่ยยังเป็นปัจจัยบวกต่อตัวผลประกอบการได้ดีนะคะ ทางฝ่ายแนะนำซื้อนะคะ TVO นะคะ ราคาพื้นฐาน 30 บาทนะคะ
TTA นะครับก็เมื่อวานนี้ประกาศเพิ่มทุน1ต่อ1 14 บาท XR วันที่ 21 ธันวา55 นะครับจองซื้อ 15-21 มกราคม56 นะครับโดยต้องขออนุมัติผู้ถือหุ้นในวันที่ 14 ธันวาก่อน ถ้าเพิ่มทุนสำเร็จนี่จะได้เงิน 9,900 ล้านนะครับก็มีจุดมุ่งหมายจะนำไปซื้อเรือมือสองหรือสั่งต่อเรือเป็นหลัก โดยมีแผนจะซื้อเรืออีก 15 ลำ จากราคาเรือที่ต่ำลงเพื่อรองรับอุตสาหกรรมที่เขาคาดว่าจะฟื้นตัวในปี 57-58 รวมถึงโอกาสทางธุรกิจอื่นๆ MML นะครับก็มี ทิศทางที่ดีขึ้นนะครับโดยมีการทำสัญญาให้บริการนอกชายฝั่งร่วมกับผู้ร่วมทุนท้องถิ่นและ AOD นะครับที่ถือหุ้นอยู่ 33% จะได้รับมอบ เรือขุดเจาะสำรวจและมีสัญญาเช่าแล้วมีมูลค่าสัญญารวมกัน727ล้านดอลลาร์นะครับมนการคาดการ ว่าจะเพิ่มทุนสำเร็จเนี่ยราคาพื้นฐานนะครับปี 56 เนี่ย เราจะต้องปรับลงเป็น 18.40 นะครับจากผลกระทบจากการเพิ่มทุนที่มากปรับคำแนะนำลงเป็นทยอยซื้อนะครับสำหรับวันนี้มีเพียงเท่านี้ขอบคุณครับ